ใกล้ วัน ออกพรรษา เข้ามาทุกทีนะ งานอะไรต่างๆก็ รันทำไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ หรือว่าที่วัดวังหินก็ตาม โดยเฉพาะที่วัดวังหินเนาะ ในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ ได้ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้มีการอุปสมบทนาคหมู่ ไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพ แล้วก็มีงานปลูกผ้าในใจ เสกให้ถึงธรรมนะ อันนั้นใครสนใจก็ ลงทะเบียนหรือว่าวอล์กินเข้าไป ร่วมกิจกรรมบุญต่างๆได้ โดยเฉพาะงวดนี้ได้กราบนิมนต์ ครูบาอาจารย์จาก ต่างที่นะ พระครูภาวนาวลาลังการ หลวงพ่อสมศักดิ์โสรโท ชลบุรี วัดพัฒนตอาสภาราม แล้วก็ หลวงพ่อ สว่างติขวีโร วังน้ำเขียวที่ นครราชสีมา ท่านเป็นสหายธรรมกันก็จะมา เป็นองค์คู่ ในช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม นะ มาเครื่อง ส่วนช่วงกลางวันคงต้อง รันเองไปก่อน แล้วก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง ทอดพระป่า ด้วย ในวันที่ สิบสาม นั้น นั่นก็ ในงานต่างๆแล้วก็ทำไปนะ นั่นเพื่อ ประโยชน์เพื่อความสุข หิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์แล้วก็เพื่อความสุข อันนั้นเหมือนเหมือนกับว่าเราสร้างสังคมแวดล้อมให้มันดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในที่ทำงานของเรา เราสร้างสังคมให้มันดีก่อน บางทีคน คนมันจะมองไม่เห็นเรื่องความดีความไม่ดีนี่แหละ ในประเทศที่เขาเจริญนะ บางทีเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าอะไรมันเป็น ประโยชน์อะไรมันเป็นความสุข ยกตัวอย่างเช่นว่ามีการเปิดบ่อน มีการ ทำ ใต้ดินให้มันเป็นของบนดินขึ้นมาอย่างนี้ ถ้ามองมุมที่ถูกก็คือว่าเออมันก็ทำให้สิ่งที่มันผิดให้มันถูก หรือว่าจะเป็นกัญชาเสรีอะไรก็ตามที่เราเห็นนะนะ นะ ซึ่ง คนเรามันมองเห็นมันคนละอย่าง ถ้าว่ามันถูกมันก็ถูก ถ้าว่ามันผิดมันก็ผิด เหมือนกับคนยืนมองเลขหกกับเลขเก้าอะไร ยืนมองด้านหัวกับด้านหาง ถ้ามองด้านหัวลงไปก็เห็นเป็นเลขหก ถ้ามองด้านหางขึ้นไปก็เห็นเป็นเลขเก้า ถามว่าใครผิดนะ มันไม่มีใครผิด อยู่ที่ว่าเรามองยังไงอะนะ อันนั้นเราก็ไม่ไปก้าวล่วง ในความคิดเห็นแล้วก็การยอมรับของคนส่วนใหญ่ แต่ว่าธรรมชาติหรือว่าความถูกต้องความเป็นจริง ในปรมัตถสัจจะเราก็จะเห็นว่า ในการสร้างเหตุยังไงมันมันก็จะปรากฏผลอย่างนั้นนะ เราสร้างเหตุยังไง นะ ดังนั้นการที่ไทยเราไม่ยอมให้เปิดบ่อน ไม่ยอมให้มี สิ่งที่อบายมุขขึ้นมาอย่างนี้ มันก็เป็นเครื่องป้องกัน แม้ว่ามันจะได้มาซึ่ง เงินทองทรัพย์สินเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ตาม แต่บางทีมันเสียมากกว่าได้นะ หรือแม้แต่กรณีกัญชาเสรีที่เราทำไป เราก็จะเห็นประโยชน์มันก็มี นะผลเสียมันก็เยอะอย่างนี้ นะเพราะนั้นคนเข้าง่ายอบายมุขมากขึ้น มันก็ได้อย่างเสียอย่าง นั่นมันอยู่ที่การการป้องกัน การสร้างสังคม การสร้าง สิ่งแวดล้อม ให้มันดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวเราใน บ้านในที่ทำงานเรา อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์เป็นความสุข นะปริสุทธังปริปุณณังอีกคำหนึ่ง นะความบริสุทธิ์ และความสมบูรณ์ นะความบริสุทธิ์ความสมบูรณ์นะ อยู่ที่เราเลือกเอา ในสังคมทุกวันนี้มันน่ากลัวนะ อย่างที่มีข่าวคราวกันอยู่ตอนนี้เนี่ย เด็กสิบสี่เนาะไปกราดยิงที่สยามพารากอน ตายไปสองศพบาดเจ็บไปเป็นห้า ห้าราย เด็กแค่สิบสี่นะ ไม่รู้เหตุผลกลใดนะ เดินเข้าไปห้องน้ำก็ไปไล่ยิงเขา ยิงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป นะ พอ กระสุนหมดเจ้าหน้าที่มาระงับก็ ยอมมอบตัว มีประวัติว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชอย่างนี้ นะไปสนามซ้อมยิงปืน นะก็ส่งผลไปถึง สิ่งแวดล้อมผู้ปกครองนะสังคมเขาก็ประณามกัน เป็นข่าวคราวและความรุนแรงอย่างนี้มันเยอะขึ้น เราจะได้ยินข่าวคราวความรุนแรง ความโหดร้ายอย่างนี้มันเยอะขึ้น ในโลกนั้นมันไม่ค่อยน่าอยู่หรอก อันนั้น นั้นเราควรที่จะไม่ประมาทเร่งรีบฝึกฝน นะให้มัน นะ พ้นจากสภาพ ความยึดมั่นถือมั่นไป เราเห็นว่านั่นแหละเขาเขาสร้างเขาสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างนั้น เด็กติดเกมในสังคมที่ ง่ายๆในสังคมที่อยากชนะคะคาน ชอบที่จะชนะอะไรต่างๆมัน มันเป็นการ สร้างสิ่งแวดล้อมให้มันเป็น สิ่งแวดล้อมที่มันย่ำแย่ สภาพจิตก็ย่ำแย่ยิ่งขึ้น เราเห็นข่าวคราวแต่ในต่างประเทศเนาะแต่ก่อน ในสหรัฐในอะไรต่างๆมีการกราดยิง คนตายเป็นหลายศพ อันนี้เริ่มคืบคลาน เข้ามาในเมืองไทยเราละ นั่นเป็น เรื่องที่น่ากลัว เด็กอายุแค่สิบสี่แค่นั้นเองนะ บางทีการฉุกคิดการอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ชั่ววูบต่างๆมัน ทำให้ สังคมสิ่งแวดล้อมนี่มัน ไม่ได้อยู่มากยิ่งขึ้น นั่นมันอยู่ที่การที่เราสร้างเหตุนั่นแหละ เราสร้างเหตุอะไร นะศีลเหตุสมาธิเหตุปัญญาเหตุนะ มันก็มีศีลผลสมาธิผลปัญญาผล เป็นวิมุตติผลขึ้นมา แล้วก็สร้างเหตุเหล่านี้แหละพยายามที่จะ อะไรที่มัน ทำแล้วมันเป็นประโยชน์ก็ทำนะ บางสิ่งบางอย่างนะถ้า มันอาจจะไม่ถูกใจเราเราอาจจะลำบาก แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์อย่างนี้ก็ทำเถอะ เราอย่าไป นิ่งดูดาย นะแต่ว่าบางอย่างถ้ามันสบายเราแต่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ นะก็อย่าทำมัน นะ เพราะว่ามันจะลดให้เรานั้นเห็นแก่ตัว นะ ลดความเห็นแก่ตัวของเรานะ อย่างเช่นว่าเอาการ มันอาจจะลำบากสำหรับต้องเราอ่านหนังสือท่องหนังสืออย่างนี้ อ่านหนังสือท่องหนังสือมันอาจจะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเราอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นประโยชน์เราได้ใช้ เราจะได้นำประโยชน์นำความรู้ไปใช้แก่คนอื่นอย่างนี้ อันนี้ก็ควรทำ แม้ว่ามันจะลำบากตัวเองนะ แต่ถ้าว่าอย่างเช่นว่ามันจะสบายตัวเองลำบากคนอื่นอย่างนี้เช่น ความเกียจคร้านความเห็นแก่ตัวอะไรต่างๆมันสบายตัวเอง แต่ว่ามันลำบากสังคม ลำบากคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่ควรทำ อันนี้คือเป็นการสร้างเหตุ นะสร้างเรื่องง่ายๆอย่างนี้แหละ ในการสร้างเหตุระงับเหตุอย่างนี้ไว้ก่อน ดังนั้นสิ่งดีๆสิ่งต่างๆมันก็ค่อยที่จะ เติบโต งดงามขึ้นมา ดังนั้นการ วางลงปลงเป็นเย็นได้การที่ เรามีความอ่อนน้อมกับธรรมชาติ มีความกลมเกลียวมีความสมัครสมานสามัคคีนี่ มันเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ที่ว่าให้สังคมเรานั้นน่ะปึกแผ่น เป็นปึกแผ่นแล้วก็มีความสุขไปได้ แต่ถ้าเราเป็นคน หัวดื้อแข็งกระด้างเป็นคนที่ นะเอาทิฏฐิอีโก้ของตัวเองเป็นหลัก มันก็ทำให้สังคมนั้นๆนะอยู่ยาก นะเราก็จะเอาแต่ชนะแต่คนอื่นอย่างเดียว แต่ว่าเราไม่เคยมองตัวเองเลย เราแพ้ตัวเองนะแต่ว่าเราชนะคนอื่น ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่การชนะที่ประเสริฐเลย นั่นการชนะที่ประเสริฐก็คือการชนะตัวเอง แม้ว่าจะแพ้คนอื่นก็ตามนะแต่ว่ามันชนะตนเอง ถึงว่าการดูคนเนี่ย บางทีเนี่ยคนสองคนเถียงกันเนี่ยเขาว่า นะคนที่หยุดพูดก่อนนั่นแหละคือคนที่ อบรมมาดี คือคนที่มีจิตใจอดทนคือคนที่ เขา รู้จักข่มใจตัวเอง มีธรรมะมีความข่มใจตัวเอง นะถ้าเราไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครอย่างเงี้ยให้เราเลือกที่จะเงียบก่อน แม้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะ ถูกหรือผิดก็ตาม นะแต่อย่างน้อยก็ไม่ไปต่อความ นะไม่ไปต่อศอก ไม่ไม่ไม่ไป เป็นเครื่องให้มันมีข้อตอบกลับ ขึ้นมา เนี่ยแหละ เราไม่ทะเลาะกับคนอื่นเราทะเลาะกับตัวเอง นะอ่อนน้อมกับตัวเองมีความ ที่จะ ยอมรับเปิดใจ ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ในครั้งพุทธกาลนี่ก็มีนะ มี ราธะพราหมณ์เนาะพราหมณ์ชื่อราธะเป็นเศรษฐีเก่า เคยรวยมาก่อนแบ่งทรัพย์สินสมบัติให้ลูก พอแบ่งทรัพย์สินสมบัติให้ลูกแล้วนี่ก็ ตัวเองก็ ลูกก็ไม่ดูแล ตัวเองก็ป่วยลงแก่ลงไป จนกลายเป็นคนยากจนเข็ญใจขึ้นมา นะดังนั้น ก็มาขออยู่วัดมาอยู่วัด มาอยู่วัดแล้วก็ เขาก็ชวนบวชนะก็อยากบวช แต่ว่าไม่มีใครบวชให้เพราะว่าอายุมากละ แก่แล้วนะ นะทีนี้ก็ถามในหมู่ภิกษุสงฆ์ว่าใคร ระลึกถึงคุณของราธพราหมณ์นี้ได้ พระสารีบุตรนี่ท่านก็เป็นยอดกตัญญูท่านก็ระลึกได้จำได้นะ ท่านก็จำได้ว่าราธพราหมณ์นี้นี่เคย ตักบาตรให้ด้วยข้าวหนึ่งทัพพี เห็นไหมนะ ข้าวแค่หนึ่งทัพพีนะท่านยังจำได้ ท่านก็เลยอาสาเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็บวชใน มีพระสารีบุตรนั้นเป็นอุปัชฌาย์ พอบวชแล้วในราธพราหมณ์ แม้ว่าจะอายุเยอะนะ คนอายุเยอะเนี่ยท่านว่าจะจะ มีทิฏฐิเยอะ จะอดทน ต่อการเรียนการสอนจะเรียน อดทนต่อการเรียนวินัยการท่องพระไตรปิฎกนะการ ประพฤติปฏิบัติอุปถากอุปถัมภ์อะไรต่างๆนี่จะยากมาก คนที่ อายุเยอะเนี่ยได้มาบวชตอนแก่จะ ทิฏฐิจะเปลี่ยนแปลงนี่ยากมาก แต่ราธพราหมณ์ไม่เป็นอย่างนั้น นะเงี่ยหูสดสดับรับฟัง อุปชาว่ายังไงก็ปฏิบัติตาม ข้อนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามก็ไม่ทำ ข้อนี้ทรงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้ประพฤติปฏิบัตินี่ก็ทำ นะมีข้อปฏิบัติอะไรต่างๆสอบถามข้อสงสัยอะไรต่างๆ ไม่คิดเองเออเองอะนะ อันนี้ท่านก็อยู่ไปอยู่ไปนี่ อยู่ไม่นาน จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา ในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็มาถามพระสารีบุตรว่า ลูกศิษย์เฒ่าของเธอนี่เป็นยังไงบ้าง นะบอกง่ายสอนง่ายหรือ แล้วก็ตรัสตอบ พระพุทธเจ้าว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย บอกอะไรก็เชื่อฟัง พระพุทธเจ้าถามว่าแล้วถ้าเธอมีลูกศิษย์อย่างนี้ เธอจะบอกสอนได้กี่คนบอก อ๋อพระสารีบุตรก็บอกว่าถ้ามีลูกศิษย์อย่างราธพราหมณ์อย่างนี้ นะเป็นพันคน นะก็สามารถบอกได้สอนได้ นี่ นี่คือ คนที่ยอมเปิดใจที่จะปรับเปลี่ยนไง แต่บางทีเรามีอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบอย่างนี้ สิ่งที่มันวางยากที่สุดก็คือตัวทิฏฐินี่แหละ นะไม่มีอะไรวางยากเท่ากับทิฏฐิอีกแล้ว วางอย่างอื่นเราวางได้นะ เราทำบุญโน่นนี่นั่น ให้ รางวัลคนอื่นคนนี้คนโน้นคนนั้นอย่างนี้ วางสิ่งของอะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่วางยากมากก็คือตัวทิฏฐิ นั้นถ้าเราวางทิฏฐิวางมานะอีโก้อัตตา ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเปิดภาชนะแล้วทีนี้ พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยอมรับนะ ถึงว่าคนสองคนในถ้าทะเลาะกันเนี่ย นะ ให้เงียบก่อนดีกว่า นะหุบปากเราไว้ก่อนดีกว่า อย่าไปทะเลาะ นะมันเหมือนกับคนยอมแพ้อ่อนแอนะนะแต่ที่จริงแล้วนะมันชนะตัวเอง ให้เขาชนะไปเถอะให้เขาถูกไปเถอะให้เขาเก่งไปเถอะ เขาเก่งคนเดียวถูกคนเดียวเขานั่นแหละ ก็เขาถูกของเขาเนาะ ก็ยืนมองดู เลขเก้าอยู่ทางด้านล่างขึ้นไปเขาไม่ได้ไปดูมองดูเลขหก ทางด้านหัวมันนะนะเขาดูถูกของเขา ฉะนั้นนี่ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นสังคมที่มันต้องเกื้อกูลกันอย่างนี้แหละ เป็นการให้โอกาสกัน พอให้โอกาสอย่างนี้แล้วนี่เขาจะค่อยๆมีโอกาสที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาเอง ถึงแม้ว่าเขาไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขานะ มันก็ดีสำหรับเขาแหละอย่างน้อยเขาก็ได้มี มีทานมีศีลนะนะอย่างนั้นเขาก็ได้ upskill เขา เขาก็ได้พัฒนาจิตใจเขา จนวันใดวันหนึ่งถ้าเขารู้ว่าเออสิ่งที่เขาแบกไว้นี่มันหนักนะ มันทับคอตัวเองแล้วมันกดกดกดลงมาแล้วมันจะแบนอยู่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเขาก็จะวางเขาเอง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป บอกสอนใครได้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปให้เขาวางให้เขาอะไรได้หรอก นะต้องให้เขาวางด้วยตัวเอง ให้เขาเห็นทุกข์เห็นโทษด้วยตนเอง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตามท่านยัง บอกสอนไม่ได้หมดทุกคน บางคนที่ไม่มีวาสนากับท่านเนี่ยท่านก็บอกสอนไม่ได้นะ เหมือนว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าจะเคยเล่าไปแล้วนะ มีคุณยายท่านหนึ่งที่พระอานนท์แบบ สงสารมากให้พระพุทธเจ้าไปโปรดคุณยายนี่หน่อยเถอะ พระเจ้าก็บอกว่าคนที่ไม่มี วาสนากับเราเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกอานนท์โปรดไม่ได้หรอก ท่านก็ไปแสดงให้ดูนะ พระเจ้าไปข้างหน้าคุณยายปุ๊บแกก็หยุดก็ถอยหลังหันหลังขับ พระเจ้าไปดักข้างหลังแกก็ถอยหลังแล้วก็กลับหลังไปข้างหน้า ไปด้านซ้ายแกก็ไปด้านขวาไปด้านขวาแกก็ไปด้านซ้าย จนพระพุทธเจ้าแสดงนิมิตทั้งสี่ด้านนะ หน้าหน้าหลังซ้ายขวานะแกทำยังไง แกก็หลับตา ไม่สนใจเลย ไม่สนใจพระพุทธเจ้าเลย นั่นก็แสดงให้พระอานนท์ดูว่าเออเนี่ยนะ ในคนที่ไม่มีบารมีต่อกันเนี่ยมัน ช่วยกันไม่ได้หรอก ต้องคนที่มีบารมี มีเป็นนัยยะนะเป็นนัยยะบุคคลเป็นบุคคลที่พอบอกสอนได้ ฉะนั้นนี่ทุกคนนี่ต่างเป็นต้องการเป็นคนดี ทุกคนนี่ต่างต้องการพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ เราอาจจะเคยเป็นศัตรูกันมาบ้างบางชาติเกิดเป็นศัตรูกัน เคยฆ่ากัน เคยแย่งสามีภรรยากัน เคยโกงกันอย่างนี้นะ เห็นหน้ากันชาตินี้ก็เกลียดกันละ ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกเห็นรถเห็นรองเท้าก็เกลียดกันละบางที ไม่อย่างนั้นนะเกลียดเข้ากระดูกดำไม่รู้เกลียดมาแต่ชาติปางไหน ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบบางที นะเราไม่รู้ ว่า อดีตเขาเป็นยังไง แต่ว่าทุกคนนะมีจิตลึกๆก็คือ ในการมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันมีพื้นฐานของศีลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มีพื้นฐานของศีลอยู่แล้วนี่มันมันคิดได้นะ มี common sense มีสามัญสำนึกนะ ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอย่างนี้ นะพอมันมี common sense อย่างนี้แล้วทุกคนต่างต้องการเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่พ้นทุกข์อย่างนี้ นะแต่ว่าเมื่อมันโคจรต้องมาเจอกันอย่างนี้มา battle กันอย่างนี้ มันก็ต้อง มันก็ต้องพัฒนาตัวเองละแต่ละคนเนี่ย ต้อง upskill ตัวเองละต้องเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่ว่าเราไปทะเลาะกับเด็กเด็กเนี่ยจะทะเลาะกัน แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ทะเลาะกันหรอก อย่างเสือกับม้าอย่างเนี้ยนะม้ามันก็กัดไม้นะเสือก็กัดคนอย่างเนี้ยนะ นะเวลาคนเอาไปแย่มัน นั้นเราอย่าไปกัดไม้ มันไปกัดกับ คนไปกัดกับกิเลสในใจตัวเองเนาะนะอันนั้นสบายกว่าง่ายกว่า หมายถึงว่ามันเมื่อเราลดลาวาศอกได้อย่างนี้นี่ ก็เดินไปนี่แหละเดินไปด้วยกันหรือว่าเดินทางใครทางมันก็แล้วแต่ แต่ว่าจุดมุ่งหมายก็อันเดียวกันนะฮะคือความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงนะ อันนี้คือสิ่งที่เราควรระลึกถึงนะ นะถ้าระลึกว่าเอา ถ้ายังไม่ถึงโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเนี่ย นะอย่าเพิ่งตายอย่างนี้นะ หมายความว่าเอาตั้งเป้าหมายเอาไว้ สูงสุดเลยก็คือนั่นแหละการพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง แต่ถ้ามัน เราตั้งไว้สูงๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้มันพลาดขึ้นมาเออมันก็จะตกลงมา อย่างที่ไม่ไกลหน่อย ดังนั้นเนี่ยยิ่งสูงเนี่ยมันก็ยิ่งหนาว ยิ่งไกลมันก็ยิ่งเหนื่อยนะ ยิ่ง นะอยากจะพ้นทุกข์ ก็ยิ่งต้อง ตัวตนเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเนี่ยมันก็ต้องยิ่งลดน้อยถอยลงไป ไม่ใช่ว่าอายุเพิ่มขึ้น อยู่นานขึ้นแก่มากขึ้นแล้วก็แบกยึดเยอะขึ้นทุกข์มากขึ้นอย่างนี้มันก็สวนทางกัน มันก็ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยละ เป็นการสวนทางกันนะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน